ลองทำ YouTube 1 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับคลิปที่ผมลงไปนะครับ ก็ตอนนี้มีผู้เข้ารับชม โอ้โห เยอะมาก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Tor rittidech คนเดิมอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการทำ YouTube สำหรับมือใหม่ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน ผู้ติดตามก็หลักพันนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ว่าทำคลิปอย่างไรและทำอย่างไรที่จะมีคนติดตามมาเป็นแฟนคลับเรามาสนับสนุนเราในช่องแล้วก็ดูคลิปเราตลอดทุกวันนะครับ ก่อนอื่นกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งเลยคือการสร้างช่อง การตั้งชื่อช่อง แล้วก็การเลือกรูปช่องครับผม 2. การทำคลิปเริ่มจากมือถือนี่แหละครับผมอุปกรณ์ก็คือมือถือทำคลิปก็คือถ่ายวิดีโอตัวเอง แล้วก็ถ่ายอย่างเช่น ถ่ายอะไรก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบ อยากจะถ่ายอะไรก็ทำไปเลย อย่างเช่นกินก็ทำคลิปกินโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตั้งชื่อคลิป ตั้งชื่อยังไงให้น่าสนใจที่จะทำให้คนดึงดูดมาดูคลิปเราอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็คอนเทนต์ก็คือหัวข้อที่เราจะทำในคลิปต่อไป อย่างเช่น ตอนนี้กระแสมีอะไรบ้าง ก็คือฟุตบอล ข่าว การกิน เพลงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้เพราะว่าคนจะดูตลอด แล้วก็คนจะมีสิทธิ์ที่จะเจอคลิปเราได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ อย่าท้อนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ก็คือให้ทำไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ถ่ายลงทุกวันนู่นนี่นั่น ถ่ายไปเลยนู่นนี่นั่น อยากถ่ายอะไรถ่ายไปเลย แล้วก็เราจะเจอจุดในสิ่งที่เราเฮ้ยอันนี้เราถนัดว่ะเราต้องไปแนวเนี้ยเราว่าแนวเนี้ยมันใช่เราไปเลย เดี๋ยวมันจะเห็นผลของมันเองนะครับ แล้วก็อย่าท้อในยอดวิว อย่าไปดูเลยยอดวิวเท่าไหร่เท่าไหร่นู่นนี่นั่น คน sub เท่าไหร่แล้ว เราทำไปเลยทุกวัน เดี๋ยวมันจะกลับมาหาเราเอง feedback มันจะตีกลับมาเราเองว่าเฮ้ยแม่งมาว่ะ แต่ช่วงนี้อย่าท้อนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดก็ทำไปเลยทำไปทำไปทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวัน เดี๋ยวมันจะเกิดการเคยชินและสนุกกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สำหรับประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือลองทำ YouTube 1 เดือนนะครับ ก็จะครบ 1 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับคลิปที่ผมลงไปนะครับ ก็ตอนนี้มีผู้เข้ารับชมนะครับ ทั้งหมด 22,753 ในช่วง 28 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีผู้ติดตามที่ดูคลิปแล้วก็มากดให้ผมก็คือ 836 โอ้โห เยอะมาก ซึ่งขอบคุณมากนะครับ ที่มาสนับสนุนช่องน้อยๆ จากหลักร้อยให้ขึ้นมาเป็นหลักพัน คนที่ดูอยู่ <laughs> อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีต่างๆ ว่าเฮ้ยคลิปต่อไปทำยังไงตั้งชื่อยังไง หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วย แล้วก็คนที่ยังทำอยู่ยอดไม่ขึ้นนู่นนี่นั่นก็ทำต่อไปนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ผมก็ยังหลักร้อยเหมือนกันแหละ หลักพันเหมือนกัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ สู้ เราจะต้องสู้ไปด้วยกัน เพื่อที่จะแตะหลักหมื่นให้ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมTor rittidech ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ